อัปเดตข้อมูลข่าวสารโครงการประกันรายได้พี่น้องชาวสวนยางพาราวันนี้เงินเข้าแล้วนะคะเป็นบางส่วนสำหรับทางธนาคารธกส.โอนเงินให้บัตรสีชมพูและบัตรสีเขียวแบบเซอร์ไพรส์เลยค่ะและเกษตรกรพี่น้องชาวสวนยางสามารถตรวจสอบเงินประกันรายได้เกษตรกรบอร์ดสุนทรนะคะแจ้งข่าวด่วนธกส.โอนเงินส่วนต่างในราคาประกันรายได้ของพี่น้องชาวสวนยางเข้าบัญชีพี่น้องชาวสวนยางทั้งประเทศแล้วค่ะแจ้งข่าวดีส่งท้ายปีเลยนะคะคุณผู้ชมสำหรับโครงการประกันรายได้ของพี่น้องชาวสวนยางพาราเฟส 2 ตอนนี้กยท.แจ้งข่าวดีส่งท้ายปีหลังครม.เคาะงบจ่ายประกันรายได้ยางนะคะเงินเข้ากระเป๋าชาวสวนยางล็อตแรกวันที่ 11 ธันวาคม 2563 นี้ค่ะเรื่องราวดีๆแบบนี้ Esan Zap มีมาฝากคุณผู้ชมในช่องค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ
สำหรับโครงการดีๆของพี่น้องชาวสวนยางพารานะคะแจ้งข่าวดีส่งท้ายปีค่ะตอนนี้ครม.เคาะจ่ายเงินประกันรายได้ยางเฟส 2นะคะเงินจะเข้ากระเป๋าพี่น้องชาวสวนยางและทางธนาคารธกส.จะโอนล็อตแรกในวันที่ 11 ธันวาคม 2563 นี้ค่ะและกยท.ยังแจ้งข่าวดีส่งท้ายปีเก่าหลังมติครม.ประชุมนะคะเห็นชอบจ่ายเงินส่วนต่างโครงการประกันรายได้ชาวสวนยางระยะที่ 2 ได้ทันทีพร้อมประสานทางธนาคารธกส.เตรียมกดปุ่มโอนล็อตแรก 11 ธันวาคม 2563 อัปเดตข้อมูลข่าวสารโดยนายณกร ตรรกวิรพันธ์นะคะผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยเปิดเผยภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ 8 ธันวาคมที่ผ่านมาว่าที่ประชุมนะคะมีมติเห็นชอบโครงการประกันรายได้ชาวสวนยางระยะที่ 2 เป็นไปตามที่กยท.เสนอและมีผลให้สามารถจ่ายเงินส่วนต่างแก่เกษตรกรชาวสวนยางได้ทันทีค่ะซึ่งทางกยท.นะคะได้ประสานงานกับทางธนาคารธกส.นะคะระบุจะสามารถจ่ายเงินเข้าบัญชีเกษตรกรชาวสวนยางโดยตรงในงวดแรกนะคะคุณผู้ชมภายในวันที่ 11 ธันวาคม 2563 นี้โดยจ่ายตรงเข้าบัญชีทางธนาคารธกส.ของพี่น้องชาวสวนยางและคนกรีดยางที่ผ่านเข้าร่วมโครงการระยะที่ 1 ค่ะเรามาดูในส่วนของคุณสมบัตินะคะก็คือส่วนคุณสมบัติของคนที่ได้รับนะคะครบถ้วนก็คือขึ้นทะเบียนก่อนวันที่ 12 สิงหาคม 2562 ส่วนเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนเพิ่มเติมตั้งแต่วันที่ 13 สิงหาคม 2562 เป็นต้นไปนะคะแต่ว่าไม่เกิน 15 พฤษภาคม 2563 ทางกยท.ได้ตรวจสอบแล้วก็ส่งข้อมูลการจ่ายเงินส่วนต่างประกันรายได้ตามโครงการให้กับทางธนาคารธกส.แล้วเพื่อดำเนินการจ่ายเงินให้กับเกษตรกรชาวสวนยางในรอบถัดไปค่ะสำหรับเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 2 มีจำนวนทั้งสิ้น 1.8 แสนรายนะคะคุณผู้ชม โดยแบ่งเป็นเกษตรกรชาวสวนที่ขึ้นทะเบียนกับกยทเนี่ย อยู่ที่1,100,000 กว่ารายนะคะ แล้วก็เกษตรกรชาวสวนยางที่แจ้งพื้นที่ปลูกกับกยทจำนวนอยู่ที่ 400,000 กว่าราย แล้วก็คนกรีดยางที่ขึ้นทะเบียนกับกยทจำนวนอยู่ที่ 200,000 กว่ารายค่ะ แล้วก็ผู้ว่าการกยทยังกล่าวว่าทั้งนี้นะคะ การจ่ายเงินส่วนต่างโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 2 งวดแรกประจำเดือนตุลาคม 2563 จะใช้กำหนดราคายางพาราอ้างอิงย้อนหลัง 60 วันนะคะ
ก็
คือตั้งแต่วันที่ 25 กันยายน ถึงวันที่ 23 พฤศจิกายน 2563 โดยราคายางแผ่นดิบนะคะ เฉลี่ยที่อยู่ที่ 62 บาทจุด62 สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาน้ำยางสดอยู่ที่ 52 บาท 86 สตางค์ต่อกิโลกรัม แล้วก็ชดเชยอยู่ที่ 4 บาท 14 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะคะ แล้วก็ราคายางก้อนถ้วยอยู่ที่ 19 บาทต่อกิโลกรัม ชดเชยอยู่ที่ 3 บาท 91 สตางค์ต่อกิโลกรัม ซึ่งตัวเลขการจ่ายเงินงวดที่ 1 นะคะ คุณผู้ชมประจำเดือนตุลาคม 2563 จ่ายให้กับเกษตรกรชาวสวนยางงวดแรกนะคะจำนวนอยู่ที่ 900,000 กว่ารายนะคะ แล้วก็ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2563 เป็นต้นไป จะใช้กำหนดราคายางอ้างอิงย้อนหลัง 30 วัน แล้วก็จะจ่ายเข้าบัญชีเกษตรกรชาวสวนยาง เดือนละ 1 ครั้ง จนครบ 6 เดือนตามโครงการนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากข่าวประชาสัมพันธ์ของทางกยทด้วยค่ะคุณผู้ชม นี่ข้อมูลข่าวสารล่าสุดถือว่าทางกยทแจ้งข่าวดี ส่งท้ายปีหลังครม.อนุมัติงบจ่ายเงินชาวสวนยางเฟส 2 เงินเข้ากระเป๋าพี่น้องชาวสวนยางแน่นอนล็อตแรกรับเงินไปเต็มๆ 11 ธันวาคม 2563 นี้ค่ะ ถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ